ครับ
เป็นการแหล่ปฏิสนธิ แหล่ปฏิสนธิใจให้แล้วก็ดีแหละ
พ่อหมอเป็นไรอ่ะ
พูดแบบดีใจว่ามันจำได้ ก็ขอแหล่ปฏิสนธิให้กับพ่อนาคฟังนะจ๊ะ สี สี
จ๋า
อะ
อะไร
อะไร
พี่เอาอะไรจ๊ะ
เปล่าพี่จะแหล่จ้ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว สี สี
จ๋าพี่จ๋าเอาอะไรจ๊ะบอกมาสิพี่เอาอะไร
มันไม่ใช่อย่างนั้นไงครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ก็พี่สีสี
ไม่
จ๋า
ไม่ใช่ไม่ใช่จะร้องแหล่นี่เนี่ย สี สี อะไรใช่ จะตีเลย
พ่อหมอใจเย็นพ่อหมอ
มือทางทำไมล่ะพูด
เวลาอยู่บ้านพอพี่จะเตะหนูหนูทำเงี้ยพี่ไม่เตะหนูเลย พี่ไม่เตะเลยพี่แทง
แทงอะไรอ่ะ
มีดไงมีด
อ๋อ
ถึงก็ต้องแทงตายเหรอเกือบตาย
ดีนะมันแกเป็นมีดถ้าคิดอย่างกูทะลึ่งไปหา
เดี๋ยวว่าแต่มึงเลยกูก็คิด